ทำไมเสียงเริ่มเพี้ยนๆวะ
โอเคได้120แต้มมาวินวิน
บันไดหนีไฟ
โอเคเคลียร์ปลอดภัยเข้าได้ก่อนที่จะเข้า
มีวิจิวล้มมะ
เช็คตรงนี้ก่อน
วิจิวล้มตรงนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
วิจิวล้มตรงบันไดตรงบันได
รู้แล้ว
เดี๋ยว
มันมีเพื่อนช่วยหรือเปล่า
ผม ล็อกอยู่ผมล็อกอยู่ผมล็อกอยู่
โอเคเก็บให้
สวยสวยสวย
อ๋อไอ้นั่นนอนอยู่เฮ้ย
วิจิ
ดักกับดัก
โอเคผมดูให้ผมดูให้ ห้องบะหมี่ตัวหนึ่ง corner
เนอร์
นี่ไง
เอาคอนเน่เอาคอนเน่ได้ไหม
ยิงทะลุได้ไหมยิงทะลุได้ไหมเอ้ยได้
เหมือนจะมีใครเล็งพี่ด้วย
นี่ไง งั้นผมเข้าแล้วนะไม่รอ
เฮ้ยเฮ้ยครับครับมานี่เรียบร้อย
โอ้โหไม่ต้องทำอะไรละ
โอ้ ดีนะดีนะที่ไม่ต้องดีนะที่เกือบเนี่ยกำลังโหลดกระสุนเลย
ตัวดำๆเหมือนกันข้างล่าง
เฮ้ยทำไมเองไม่เล่นตัวผู้หญิงวะเขาเนี่ยเขาเล่นกันทีมชะนี
ไม่ใช่ชะนี
รู้เปล่าว่าคำว่าชนะมันเหนือคำว่าชะนีเว้ย
เดี๋ยว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเล่นทีมชะนี
เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> คำนี้อีกแล้วเหรอ
ได้คำเดียวว่าอาได้คำเดียวว่าอร่อย
พี่พนันผมไหมห้องบนเหมือนเดิม
ไม่ทันแล้วเจอแล้วข้างล่าง
กระลาดกระลาด
พนันไว้ ดีนะดีนะไม่เสียดีนะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ยังไม่จ่ายค่าพนันไอ้แต่ตอนนั้นพี่ชนะเองนะเว้ยตายมาเลยพี่บอกว่าข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ผม spot ตรงนี้ก่อน spot ที่แบบส้นตีนมาก
เฮ้ยเดี๋ยวมันกะให้ไม่มันกะไม่ให้เจาะเลยนะเนี่ย เดี๋ยวให้ทวิตเคลียร์นั่นก่อนเดี๋ยวจะไปวิ่งเดี๋ยวจะไปเจาะให้ ปักปืนละเอาเลยนะ
เอาเลยจ้า
เจอละเจอละ
ตายตายตายหนึ่ง วิจิวตาย
เดี๋ยว เข้าใจว่าบีจิวตายแต่ที่เหลืออยู่ไหนล่ะเจอละเจอละนี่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 
อ๋อมันอยู่ข้างบนกัน
โอ้ยเหี้ย
ใสอยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้รถขาวหน้ารถขาวอะไรนั่นแหละ
โอ้โห คา nice
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้แบ็คไออะอยากได้อะ
อะไรอะ skin เหรอ เป็นปืนเนี่ยนะ
ใช่
อย่างวะนี่
เหี้ยฝรั่งเศสสัตว์ไอ้แมวอยากอะไรอยากวิ่งไวอะ
มา
อันนี้เล่นยากปะวะไม่เคยเล่นเลย
พอเหรอโอ้ยเล่นง่ายสบาย
เออ
easy เพราะว่ามันมี C4 ไงประเด็นอะ คือรู้จุดศัตรูปุ๊บปา C4 เข้าตายห่าบอกเลย
เอออันนี้ไม่ได้เอา C4 มาเอาไอ้นั่นมา
กูทูบคาเมล่า
ไอ้ลวดหนาม
เอาปาไป ไม่เป็นไร
ข้าวซื้อใช่ไหม
ถ้าใครมายืนบังวะเนี่ยไอ้บ้า งั้นเข้ามาเลย bomb A เคลียร์ พี่เดี๋ยวพี่บังโลกเนี้ย เรียบร้อย เอ้ยเล่นสนุกดีว่ะไอ้พิษอะเหี้ยคือแบบไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งเอาโล่เข้าไปชาร์จ
<laughs> บอมเอไม่มีใครกันเลยเหรอโอ้สบายจังเลย <laughs> สบายจังเลย มันสบายเกินไปเลย
ไอ้บอยบอมเอเคลียร์ สบายเกินไปแล้ว
กันแต่ bomb B bomb A ไม่กันโอ้ what the fuck ผมนี่จะร้องไห้ เล่นฟิลเมื่อกี้เล่นฟิล
เฮ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมสนุกดีว่ะ เล่นโล่สนุกเด้อ
ไม่ มันจะเล่น site เดิมหรือเปล่า
ไอเดิมไม่เดิมไม่รู้ว่าโล่มาก่อนอะเดินเข้าไปปัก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 กดแฟลชเปี้ยงยิงปัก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 
<laughs>
ด็อกด็อกนิกกิ้งเลยอะ
น็อกล้ม หาเล่นตัวแปลกๆอะเนี่ย
ต้อง เล่นตัวที่เขาเล่นกันเบื่อแล้วเราเล่นอะไรแปลกๆบ้าง
เอ้ยขวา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 
ยัง
อ๋อยัง
ไหนวะ
ชั้นบนชั้นบน
ว่าห้องไอหานั่นแน่เลยกูไม่น่าลงมาเลยเฮียไอ้นู่นอะไอ้ล่างสุดเลยอะ
ใคร spawn peek ใครวะ สรุป
เออ
นี่เธอไหมมันใช้แผ่นแปะกำแพงเหรอ
ไอ้แผ่นไปกระแพงมันเจาะไอ้พวกเลนฟอร์สอะ
อ๋อ ตื้อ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 โอ้ยเหี้ยตกใจหมด Holy crap Holy crap อ๋อโดนกันรัวๆไอ้เชี่ยไอ้เสื้อยกช่วง Coming up.
Oh, he went up, Ross. He went up. Oh, he's there. He's there. Oh, he was behind you? Yeah.